บางครั้งการที่เราต้องอยู่ร่วมกับใครบางคนที่ทำให้รู้สึกทุกข์หรืออึดอัดในใจ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมเก่าที่เราต้องชดใช้ การที่เขาเข้ามาในชีวิต อาจไม่ใช่เพื่อให้เรารัก แต่อาจมาเพื่อให้เราให้อภัย เป็นบททดสอบที่ธรรมชาติมอบให้เพื่อวัดใจเราว่าเราจะวางได้แค่ไหน เพราะการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนอนาคต เมื่อเราผ่านความรู้สึกเจ็บปวดนั้นได้ ไม่เพียงแต่จะชำระกรรมเก่าให้จบ แต่ยังเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่ดีขึ้นด้วยเมตตาและความเข้าใจ จงมองคนที่ทำให้เราเจ็บเป็นครู เพราะเขากำลังสอนให้เรารู้จักให้อภัยอย่างแท้จริง และในบทเรียนที่แสนหนักนั้นเองเราจะเติบโตและแข็งแรง